วันนี้เราจะมาทำคลิป random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณอยู่ในตอนนี้ เขามีอะไรที่อยากจะ บอกคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณอยู่ในตอนนี้ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง รถบัส Rebel เนี่ยแปลว่าพวกไอ้นี่นะ Rebel อ่ะแปลว่าเจ้าพยศพวกแบบ บุปผาชนอ่ะ เป็น rebel หมายถึงพวกบุปผาชนอ่ะที่ว่า สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีกลุ่มคนนะที่ว่าไม่สนใจการเมืองไม่สนใจศาสนา สนใจแต่กินเที่ยว กินเที่ยว เสพกัญชา แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความสุขบนโลกใบนี้โดยไม่สนใจปัญหารอบตัว ไม่สนใจการเมืองไม่สนใจศาสนา ไม่สนใจข่าวอาชญากรรม สนใจแต่ ฟังเพลงเต้นรำ เที่ยวกลางคืน ดูดบุหรี่กินเหล้าอะไรอย่างเงี้ย คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมองว่าคุณน่ะแบบ เกเรอะไรสักอย่างหรือเปล่าแบบว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองว่าคุณน่ะเกเร เป็นเด็กแว้นหรือไม่ก็เป็นคนที่แบบ อ่า ขี้เมาอะไรสักอย่างอะ เหมือนท่านอยากให้คุณน่ะตั้งใจเรียนหนังสือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองว่าคุณน่ะเป็นเด็กเกเรนะท่านอยากให้คุณตั้งใจเรียนหนังสือ เนี่ยไพ่เดทท่านบอกว่าในอดีตอ่ะท่านรู้นะว่าคุณน่ะได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปคุณยายตายคุณตาตายอะไรแบบเนี้ย ท่านรู้ว่าคุณน่ะอยากย้ายไปทำงานที่เมืองอื่นเนี่ย City Dweller เหมือนคุณน่ะอยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้ว่าคุณน่ะอยากจะย้าย ไปอยู่ที่อื่นอาจจะอยากจะย้ายไปทำงานที่อื่นหรืออยากจะย้ายไปเรียนที่อื่นอะไรสักอย่างอ่ะ เหมือนคุณน่ะเป็นคนที่ ชอบเรื่องรักๆใคร่ๆอะไรเนี่ยแหละ คุณเป็นคนที่มีหัวศิลปะด้วยนะ คุณเป็นคนที่ชอบเรื่องรักๆใคร่ๆแล้วก็เป็นคนที่ มีหัวทางด้านงานศิลปะค่อนข้างค่อนข้างมากเลย มีคนอยากจะส่งอีเมลมาหาคุณนะ หรือไม่ก็เป็นตัวคุณน่ะอยากจะส่งข้อความไปหาใครบางคน อันเนี้ยไพ่นักปรุงยานะ Healer Herbalist หมายถึง ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Herbal สมุนไพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณน่ะหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณน่ะหันมา ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอก คุณควรจะไปวัด อันนี้เป็นนักบวชหญิงนะ คุณควรจะสวดมนต์ไหว้พระ คุณควรจะสวดมนต์ไหว้พระ ถ้าวันไหนว่างให้ซื้อสังฆทานนะ สักถังหนึ่ง ไปวัดทำบุญแล้วก็กรวด กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร Wisdom Keeper ผู้มีสติปัญญาทางธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้อะว่าคุณอะเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาทางธรรมนะ เป็นคนมีความรู้อะ แล้วคุณก็มี พลัง พลังเฮากวง พลังเฮากวงคือพลังสวรรค์ คุณมีพลังเฮา เฮากวง พลังของสวรรค์คอยปกป้องดูแลสังขาร ในชาตินี้ ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาชีวิตหนักๆเลย อันนี้เป็น คุกนะ อ่า เนี่ย เป็นรูปคุก เหมือนคุณน่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง คุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความ แม่ คุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความ หรือมี คุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความอยู่ แล้วมันทำให้คุณเนี่ยทุกข์ใจมาก คัพเค้ก โดนัทหรือเค้ก เอ๋มองว่าเป็น อ่า โดนัท ที่อยู่ในถ้วยคัพเค้ก โดนัทที่อยู่ใน อ่า เป็นถ้วยแบบคัพเค้กอะ เนี่ยตรงกลางมันจะมีรูแต่มันอยู่ในถ้วย มันเป็นถ้วยของคัพเค้กไง แล้วก็จุดเทียน ตอนดึกๆอ่ะ ให้คุณลองอธิษฐานจิตอ่ะ แต่เอว่าไพ่แบบเนี้ย เอ เอจะตีเป็นว่า คุณควรหัดไหว้พวกกุมารทอง นางกวักบ้าง จะได้ มันเหมือนกับว่าเอาขนมอ่ะ เอาขนมนะ ไปเซ่นไหว้พวกกุมารทอง นางกวักอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะได้มีโชคมีลาภ ถ้าคุณ อันเนี้ยเป็นรูปพระสงฆ์นะ เนี่ย คุณควรจะเข้าทางศาสนาแล้วชีวิตจะดี อันนี้รูปเทคโนโลยีนะ เทค Technological Progress คุณเป็นคนทำงานกับเทคโนโลยี งานในงานที่คุณกำลังทำอยู่นะเวลาเนี้ยตอนเนี้ย มันเป็นงานที่ ต้องทำต้องทำกับเทคโนโลยีอ่ะ เช่น เป็นโปรแกรมเมอร์ เป็นช่างซ่อมรถ เป็นช่างซ่อมรถ เป็นคนทำงานกับคอมพิวเตอร์ เป็นครีเอทีฟ เป็น creator เป็นคนทำงานกับคอมพิวเตอร์ Secret Society ความลับ ความลับเนี่ย Secret Society ความลับของสังคม บางเรื่องเนี่ย คุณก็ไม่ควรพูดมาก เรื่องบางเรื่องอะถึงคุณจะรู้ แต่คุณก็ไม่ควรพูดมาก เพราะว่ามันจะทำให้คุณเดือดร้อน Lower class เด็กเด็กเด็กทารกนอน คุณมีความเป็นเด็กในตัว มีคนนินทาว่าร้ายคุณ คุณเป็นคนที่นิสัยเหมือนเด็กอะแล้วก็มีคนที่นินทาว่าร้ายคุณ แต่คุณเป็นคนมีบุญนะ ในอนาคตเนี่ย คุณจะได้รับมรดกจากตระกูล ในอนาคตเนี่ย คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย เพราะคุณได้รับมรดก เหมือนกับว่าคุณอ่ะจะรวยในอนาคตนะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์จะต้องไปไปถอนฟันไปทำฟันอ่ะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเครื่องมือที่เขาใช้ในการทำฟัน เหมือนมีคนน่ะมองคุณเป็นเหยื่อ เหมือนมีคนน่ะมองว่าคุณน่ะเป็นเด็ก มีคนมองว่าคุณเป็นเด็ก คุณเลยตกเป็นเหยื่อ โดนนินทาว่าร้าย ซึ่งจริงๆคุณโกรธมากเนี่ย volcano เนี่ยภูเขาไฟ คุณโกรธนะ คุณโกรธมาก คุณหวังว่า คุณมีความคาดหวังนะว่าคนอื่นจะให้เกียรติคุณ นี่เป็นสงครามโลกไปเลย คุณหวังว่าผู้คนน่ะจะให้เกียรติ จะแสดงพฤติกรรมดีๆกับคุณน่ะ แต่มันไม่ใช่ไง เหมือนคุณน่ะตกเป็นเหยื่อของการบูลลี่ เนี่ย ถูกกลั่นแกล้ง ถูกบูลลี่ ถูกกลั่นแกล้ง ถูกอะไรก็ไม่รู้ คุณเจ็บมากเลยอะ แบบ แบบมันเป็นความเจ็บที่ว่า เนี่ยเหมือนถูกบูลลี่ ถูกล้อเลียน ถูกกลั่นแกล้ง ตัวโตเท้าเหม็น จมูกใหญ่ จมูกใหญ่ไป เท้าเหม็น เหมือนคุณอะถูกคนบูลลี่อะ แล้วคุณเจ็บปวดมาก ไพ่บอกว่าในอนาคตเนี่ยคุณจะได้ตั้งครรภ์นะ เนี่ย ในอนาคตเนี่ยคุณจะได้ตั้งครรภ์ คุณถูกกลั่นแกล้งคุณถูกบูลลี่อ่ะแต่ในอนาคตน่ะมันก็มีคนมารักคุณแล้วคุณก็จะได้ตั้งครรภ์ คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะ คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพศตรงข้าม คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพศตรงข้ามแต่กับเพศเดียวกันเนี่ย หรือ คนส่วนใหญ่อะ คนส่วนใหญ่ หรือเพศเดียวกันเนี่ยเขาก็ยังมองว่าคุณน่ะ เหมือนเป็นตัวตลก เออ คนส่วนใหญ่ คนในสังคมคนส่วนใหญ่คนในสังคมเนี่ยเขาเขาเขาบูลลี่คุณน่ะเขาบูลลี่ก็คือการกลั่นแกล้ง การรังแกการล้อเลียน คุณตกเป็นเหยื่อของ การถูกกลั่นแกล้งทางสังคม แต่ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะได้รับความรักจากลูกนะ คุณอาจจะได้รับกำลังใจตัวคุณน่ะตัวคุณน่ะคุณอาจจะได้รับกำลังใจได้รับความรักจากลูกของคุณเนี่ยแหละที่ว่าเขาจะเป็นเขาจะคอยเป็นกำลังใจให้คุณเนี่ยสู้ชีวิต สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ